เราอยู่ที่ร้าน Good Time Cafe นะครับ ใครชอบกินพิซซ่ากับสลัดนะ ตามผมมาดูเลยครับ ไปอู้ร้านน่ารักอ่ะ ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ มา บรรยากาศ feel แบบโคตรดี ความพิเศษของที่นี่เขาปลูกผักเอง แล้วก็แบบมาถึงปุ๊บ ไม่ต้องอะไรเลย เสิร์ฟด้วยมะเขือเทศสดๆอย่างนี้ เราสั่งเป็น Italian sausage ใช่ไหมแล้วก็เปปเปอโรนีน้ำผึ้งเหรอ ราคาก็อยู่ประมาณแบบถาดหนึ่ง300 นิดๆครับ เราลองอันไหนก่อน อันนี้ดีกว่าไหม นี่เขาบอกว่ามีไอซอสอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้วมัสมั่นใช่ไหม กัดมารู้เลย คนมาร้านนี้เยอะ แป้งโคตรนุ่มเลย ผมจิ้มแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ปกติเราไม่ชอบ
ซอสมัสมั่นนะ มันได้ความเป็นไทยอ่ะ อร่อยนะ
แซลมอนในสวนส้มค่ะ
ของร้านคนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
ผมตามมาจาก TikTok
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เจ้าของร้านนะ
เป็นไงบ้างคะ
นี่ไอเดียดีอ่ะเพราะเหมือนพอแป้งปกติคนจะไม่ค่อยกินใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยเอามาจิ้มไอเดียดีมากเลย
ใช่มาไปอินเดียเลย
สลัดนี่ครึ่งหนึ่งเป็นสลัดที่เขาปลูกที่ร้านนะ เรามาชิมผักสดๆนะโอ้โห มีความเปรี้ยวของส้มผักสด แล้ว portion ใหญ่หมดเลยเนาะราคา265นะดีให้เยอะแล้วก็แซลมอน1ชิ้นนะจริงๆร้านนี้พิซซ่ามีให้เลือกหลายหน้ามากๆมีกาแฟด้วยนะน้ำผลไม้ปั่นก็มีใครชอบนะครับพิซซ่าสลัดคาเฟ่นะตามมาเลยครับ Good Time Cafe และจะลองครับอยู่ถนนฉลองรัชเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้มาลองครับ